เอากินนมกิน
นมเยอะ
<laughs> โอ้ย เอากิน
มีอีกไหม
ให้กินนมไม่ได้ให้แลบลิ้น โอ้ย
อ่านอนลงนอนลง น้องนอนลงก่อน <laughs> เปิดประตูให้หน่อย
อ้าวพ่อมาที่ไหน
มาที่ ป่ายังกับ
บ้านแก้ง
บ้านแก้งแพบ้านแก้ง
แพเจ๊บาง
แพเจ๊บาง เดซ ของเจ๊เจ๊บางอยู่ที่ อำเภอราศีสไลยนะครับ
มาแล้ว
วันนี้ มาแล้ว
เมนูแรก
เมนูส้มตำกุ้ง
ตำกุ้งสด
ตำกุ้งสดนะครับเดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนนะครับ ทดลองชิมก่อนนะครับ
แบบกินปลาแดกขาดแห้ง
กุ้งสดจิ้มกับซอสพริกนะครับ
อืมอร่อยครับอร่อย
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติดีเข้าท่า
เปรี้ยวหวานมันเค็มว่าได้
ไม่มันคือ นัวนะภาษาเราว่านัว
นัว
นัว
พอเบิ่งจากกินแล้วคงส่งสีนัวอยู่เลย
อืม นัวครับ อืมดู อืม อร่อยมาก
อร่อยมากรอดูเมนูต่อไป
อืม อืม
อืมเอาจะชิมอะไรก่อนเอา
อืมอ่ะ
ทีละอย่าง
ชิม ต้มยำปลาคังก่อน
เอาถ้วยพอนะ เมนูแนะนำเมนูแนะนำ
เมนูนี้คือเมนูแนะนำของทางแพนะครับแพเจ้อะไรนะ
เจ๊บาง
เจ้บางนะครับอืมอร่อยเดี๋ยวเราชิมดูก่อน อืม รสชาติ สุดยอดเลยครับเปรี้ยวนำนิดหน่อย รสชาติดีต้มแบบลาวๆ ใส่ผักกระแยง
อืมรู้จักไหมผักกระแยง
อืม อ๋อ
อืมสวงสวงไหม
สวงวะเลย
<laughs> อืม
อ่า อร่อย ทอดเอ็นไก่เอ็นไก่เอ็นไก่ทอด
เอ็นไก่ทอด
อืม
อืมสูตรนี้ก็ว่า
กรอบนอกนุ่มใน
อืม
สุดยอด อร่อย อืม น้ำจิ้มด้วย อืม โอเค โอเค
ว้าวอุ้ยตัวไง
ต้องสู้กับตำรวจอีก
อืม
แห้ง
ตัวดาด
โอ้ยดาดอุ้ย
ฮะ
อะไรดาดคะ
อุ้ยดาดมันฮ้อนแม่นบ่
มันฮ้อนมันดาด
อุ้ยดาดนะ
โอ้ยมันดาดมันร้อน
ขอบคุณค่ะ
อืมมันร้อนใช่ไหมคะปลานิลลุย
เรียนรู้ไม่
ลุยสวน
สวน
ร้อน
ปลานิลลุยสวนนะครับ
มันแค่สอดแค่แบบหัวปลา
โอ้
กระดูก
รสชาติ
ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ค่ะ
จัมโบ้เลยนะครับ
ผักนี่เลย
พรีเมียม
เยี่ยมอร่อย
เอามือจกแล้ว
<laughs> มีแต่อร่อยไม่ได้บอกเลยเปรี้ยวหวานมันเค็มบ่มีเลย
อืม มันครบทุกรสไงเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อื ม
ใบอะไรคะอันนี้ใบยอก่อน
ใบอ่า
ใบใบ
ใบยอ
บะแมน
ห้อง
มันมีรสสัมผัสมี texture อย่างเงี้ยก็
อันนี้ใบยอ
อันนั้นใบเตย
ว่าไปที่เรา
นี่ใบยอนี่ใบ ใบอะไรนะนี่
เอาข้าวผัด
ใบเตยบ่
ใบเตย
ใบเตย อันนี้มี
มาแล้วว้าว
กระเทียม
คนสวย
ข้าวผัด รับน้องหน่อยแม่
อาหารอย่างรวดเร็วเลยจวดแห้ง
สุดยอด
จวดเลย
พานั่นฮ้อนเลยเมื่อกี้
อือหือ
แซ่บ
จวดเลยจวดเลย
มันกินข้าวผัดไหม
พี่พี่มันกินข้าวลูก
อ๋อเปียกแล้วนี่ แล้วที่น้ำแข็งแล้วนี่
อ่าชิมหรือยัง
นางน้อย
เนาะ
อืม
นางน้อย
ดูนะครับโอ้อันนี้
คุยกับพี่หน่อยลูก
ส่วน ส่วนท้องนะครับนี่มันอร่อย อื้อหือ กลมกล่อม
แม่ตาสวด
สุดยอด
อืม
อืม
มาเมนูมาล่าสุดเมื่อกี้
เมนู
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัด ข้าวผัดกุ้ง
รีวิวลอตเตอรี่พวกมัน
ข้าวผัดกุ้ง
อืมจับเอาเบิดมือเลยบอกไป
อันนี้ก็
จับ
อุ้ย อร่อย ข้าว
ระวังระวังระวังเพื่อน
ข้าวร่วนดีไหม
ข้าว
จักเสียวตัวใดบ่มีตัวมักเลย
ใช่ใช่ ร่วนดีไม่จับเป็นก้อนไง
อืม
เป็นเม็ดสวย
แล้วใหม่พ่อจะเอาให้สกปรกแล้วลูก
อืม
เยี่ยม กิน
กิน
อย่างนี้ จ้า
มา
ข้าวผัดสดๆร้อนๆเลยรู้สึกว่า
เนื้อหวาน
เนื้อหวาน สำหรับอาหารมื้อนี้นะครับ ก็ โดยโดยรวมอาหารก็ อร่อย ถ้าใครสนใจก็มานะครับอยู่อยู่ที่อำเภอราศีแพเจบางนะครับเด้อ ครับ
แต่มันแก่
วัดอาส สะพานบ้านแจ้ง สะพานบ้านแจ้งเด้อครับเด้อ กดไลค์กดติดตามในเด้อครับเด้อ อ่ากดซับตะไคร้
ใบบักกูดน้ำเด้อ
<laughs>